ชัดเจนไหมครับ อันนี้ก็ความแตกต่างครับ ชัดไหมครับ ชัดมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทางบ้านครับวันนี้ผมเดอะริคอนโก้ครับเกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็มีรายการพิเศษครับนะครับนั่นคือ ปุ๋ยน้ำนะครับที่ออกตลาดอยู่ณนาทีนี้นะครับแล้วสุดยอดมากๆครับยอดขายปังเวอร์นะครับแล้วก็เรียกว่ากระแสแรงจริงๆนะครับนั่นคือ ปุ๋ยน้ำ JC Go 1ปุ๋ยน้ำ JC Go 2หรือว่า ทองล้นฝาเขียวสูตร1ทองล้นฝาแดงสูตร2นะครับที่ยอดปังมากๆครับวันนี้พิสูจน์กันด้วยกันนะครับว่าปุ๋ยนี่มันมีคุณภาพนะครับหลากหลายนะครับเรียกว่าความเข้มข้นนะครับที่ใส่มาให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่เอาไปใช้กันนะครับว่าเอ๊ะทำไมใส่แล้วมันเข้มจังเลยมันพ่นแล้วพ่นไปใช้นี่คือมันงามเหลือเกินเลยประมาณนี้ครับมันทำไมมันงามไวเขียวไวนะครับแล้วปุ๋ยก็ทำไมมันมีหลากหลายราคาทำไมมีราคาถูกมีราคาหลักร้อยมีราคาหลักพันอะไรประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็เราจะมาพิสูจน์กันเอาเรียกว่าวันนี้เอาสักสามยี่ห้อนะครับมีท้องตลาดอยู่2ยี่ห้อแล้วก็มีของ ทองล้นเรานะครับ JC Go 1เนี่ยนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับวันนี้ผมใช้วิธีการ พิสูจน์ด้วยสูตรฝาเขียวนะครับเพราะทุกตัวที่เอามาโชว์คือเราเน้นฝาเขียวแล้วกันนะครับนี่ฮะฝาเขียวทุกตัวเลยนะครับสูตร1ทุกตัวเลยนะครับก็มาดูคุณภาพกันเพื่อความ ไขข้อข้องใจด้วยนะครับว่าโอ้โหมันสุดยอดในขนาดนี้นะครับนะว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะปุ๋ยมันมีหลายราคาคุณภาพมันต่างกันแน่นอนนะครับมาพิสูจน์กันนะครับด้วยการใช้ปุ๋ยเม็ดคุณภาพสูงๆนี่แหละครับนั่นคือทองล้นนะครับในการเป็นตัวเทสนะครับผมก็จะนะครับเอาปุ๋ยใส่ลงไปนะครับปุ๋ยเม็ดนะฮะ พี่น้องทราบดีว่าปุ๋ยเม็ดเป็นเข้มอยู่แล้วนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ยอดขายปังอยู่แล้วนะครับนะยอดขายดีอยู่แล้วนะครับลองดู test นี่คือ test อะไรครับ test ว่าระบบไฟเราพร้อมมากๆเลยนะครับลองดูนะครับนะว่าเราเปิดไฟแล้วเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับนี่ครับ test ไฟ test กล่องไฟก่อน test ไฟก่อนทุกตัวว่าเหมือนกันหมดนะครับนี่ฮะนี่ กล่องที่2นี่ครับนะฮะโดยใช้ปุ๋ยเม็ดนั้นเป็นตัว test ก่อนนะครับนี่ครับ ใช้ปุ๋ยเม็ดเป็นตัว test ก่อนว่าไฟพร้อมหมดแล้ว เนี่ย อะไรนะฮะโอเคครับอันนี้ครับมั่นใจได้เนาะครับอ่ะนะครับ เรามีน้ำนะครับนี่ฮะเป็นนี่ฮะน้ำสะอาดนะครับเป็นน้ำสะอาดนะครับที่เอามา test กันนะครับถ้าเป็นน้ำสะอาดนี่คือไฟก็ไม่ติดนะครับ เอานี้เรามาดู ปุ๋ยน้ำกันนะครับเราได้เห็นกันว่านี่มีปุ๋ยตามท้องตลาดนะครับผมวางซ้ายขวานะครับนี่คือปุ๋ยตามท้องตลาดนะครับอันนี้คือ ของเราคือ JC Go 1นะครับหรือทองล้นหนึ่งนี่แหละนะผมจะ สลิงนะครับนี่ฮะดึงเต็มสลิงเลยทุกอันเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ เต็มสลิงเลยนะเต็มเลยนะเต็มหลอดเต็มสลิงเลยนะครับแล้วก็ปล่อยลงไป นี่ครับอันนี้คือหลอดที่หนึ่งนะครับเอาลองมาดูครับ นะครับเต็มหลอดนะครับเต็มหลอดทุกอันเลยนะครับ นี่คือ JC Go 1นะครับหรือทองล้นหนึ่งอะไรนี่นะฝาเขียวนะครับโอเคนี่ยี่ห้อตามท้องตลาดเช่นกันครับ เราพิสูจน์กันด้วยกันฝาเขียวทุกอันนะทุกยี่ห้อคือฝาเขียวหมดนะครับนั่นคือสูตรหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเต็มสลิงเลยนะเต็มหลอดเลย โอ้นะครับ ตัวนั่นหมายความว่ายี่ห้อทองตามท้องตลาด กล่องที่หนึ่ง ไฟมานะฮะ อันนี้ของที่สองครับ JC Go 1โอเคนะฮะไฟสว่างอันนี้คือของที่สาม หลอดชนหลอดเลยครับนั้นหลอดเดียวนะฮะดูได้ขนาดนี้นะครับนี่คือความ ผมว่าชัดเจนมากๆนะครับความเข้มข้นขนาดนี้ผมว่าโอเคมากๆเลยนะครับงั้นลองดูว่าจะให้สว่างต้องเพิ่มไหมฮะโอเคยี่ห้อนี้นะครับท้องตลาดครับเอาสองหลอดเลย ไฟก็จะเพิ่มมาอีกหน่อยนึงครับเห็นไหมฮะ ขึ้นไปหน่อยนึงโอเคนะ ลองยี่ห้อ นี่ครับ ของท้องตลาดอีกสูตรนะครับใส่2สลิงเลย เห็นไหมครับพอใส่ปั๊บเขาก็ขยับไฟขยับขึ้นมาเลยครับนั่นหมายความว่าต้องเพิ่มปริมาณ แต่ JC Go 1นะครับหรือทองรถหนึ่งฝาเขียวเนี่ย หลอดเดียวก็โอเคเลยนะผมไม่ต้องดึงเพิ่มนะแค่นี้ก็เห็นชัดมากเลยเนาะอันนี้ก็คือ ให้พี่น้องเกษตรกรครับ มั่นใจได้ กับ JC Go 1นะครับ หรือ JC Go 2 ของเราเนี่ยนะมั่นใจได้ในความเข้มข้นของเราครับแล้วก็นี่คือ ความมาตรฐานของโรงงานเราครับ ปุ๋ยดีปุ๋ยดังปุ๋ย5พลังปุ๋ยทองครับฝากไว้ด้วยครับนี่คือปุ๋ยน้ำ JC Go 1ปุ๋ยน้ำ JC Go 2ครับยอดปังมากๆครับสุดยอดมากๆด้วยคุณภาพครับขอบคุณครับ